แมนยู แมนยู เด็กผีไทยอีสาน Channel ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับแมนยูเด็กผีไทยอีสานมือนี้มาพรีวิวเกม ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับผมตอนนี้นะครับแมนยูก็ถือว่าฟอร์มแจ่มหลายว่าซั่นแก้วแก้วอีหลีฟอร์มนี่แก้วแก้วบ่แพ้ไผมา 14 นัดล่าสุดถึงสิหืดจับนิดนึงใน FA ครับ ชนะนอริชไป 2-1 ยิงประตูในช่วงทดเวลานะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นผู้ยิงประตูชัยเกือบตายว่าสันนัดนั่นโอ้เกือบตายแต่ก็รอดมาได้ครับผ่านเข้ารอบรองไปเจอกับเชลซีนะครับรอบรองสำหรับเกมมื้อนี้ครับต้องลงใต้ไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่สนามแอมเม็กซ์สเตเดียมเอาเป็นจังไดมาไล่เลี่ยงเป็นเบื้องเรื่องครับในฤดูกาลนี้ครับแมนยูเปิดบ้านเอาชนะไบรตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ3-1ครับชนะแบบง่ายดายแต่ว่า 2 ฤดูกาลหลังสุดที่สนามของไบรตันแอมเม็กซ์สเตเดียมนี่แมนยูแพ้รวดนะครับแพ้รวดถือว่าเป็นสนามปราบเซียนของแมนยูก็ว่าได้สนามนี่แมนยูตั้งใจครับตั้งใจร้ายต้องเอา3แต้มให้ได้เพราะว่าตอนนี้ทั้งเชลซีและกาวูฟแฮมตัน หนีห่างไปแล้วครับคู่แข่งในการแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกของแมนยูเพราะฉะนั้นทุกนัดมีความหมายมีความสำคัญครับเก็บ3คะแนนให้ได้นัดนี้ก็เช่นกันครับมาเบิ่งความพร้อมครับนัดเจอนอริชที่ผ่านมาเนี่ย FA ครับว่าหันเนี่ยโซชาเปลี่ยนโต8ตำแหน่งเลยนะครับ8คนเลยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบฟอร์มมาบ่แดกบันไดมือนั้นเปลี่ยนหลายตำแหน่งโหดผมว่าจากนัดที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-0 นะครับการคาดการณ์นะครับมันมีนักเตะอยู่3คนก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดส ลุค ชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่เล่นเต็มเกมเลย120นาทีแบบเตะจนขาลอย3คนนี้แต่แนวโน้มกะมีความเป็นไปได้ว่า3คนนี้ก็ยังสิได้เล่นอีกครับ เล่นอีกในเกมกับไบรตันเนาะครับในรายของคนที่บาดเจ็บมีทิโมธีโฟซูเมนซาอันนี้คือหายเจ็บแล้วกลับสู่ทีมส่วนใหญ่แล้วฝึกซ้อมเบาๆแต่กะยังสิบ่มีชื่อตัวสำรองครับอีกคนนึงคือฟิวโจนเจ็บได้เจ็บดีเจ็บตลอดเวลาลงมาเตะกระซัว เจ็บต่อไปแล้วกันโจนเอ้ยในขณะที่ตำแหน่งอื่นนะครับคาดว่าจะบ่น่าแตกต่างจากเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปานใดยืนหลักเลยก็คือบรูโน่ ลูกชอหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์เนาะโดยแมนยูน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูกะกลับมาเป็นเดวิดเดกีอาแบ็กขวาอารอนวานบิสกาวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไกวร์ลูกชอเนมยามาติสปอลปอกบามาคาแรสฟอร์ดบรูโน่เฟร์นันเดสเมสันกรีนวูดแล้วก็อองโตนีมาร์ซิยาลคงต้องจัดชุดนี่นะครับถ้าจะเอา3แต้มถ้าไปจัดทีมแบบนัดเจอนอริชบอกเลยว่า มันตายโลดแบบนั้นจบเลย ตัวสำรองน่าจะเป็นโรเมโร วิลเลียม ไบยี แม็กโทมิเน่ เฟร็ด มาตา ลินการ์ด โอเดียน อิกาโล แล้วก็แดเนียล เจมส์นะครับ หาลุ้นครับมื้อแลงเป็นจังไดเตะจักโมงเนาะประมาณตี 2อ้าวลุ้นกับชมกันต่อไปครับ ตอนนี้แมนยูเฮาเป้าหมายคือ FA ครับยูโรปาลีกแล้วก็พื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับ ให้กำลังใจกันต่อไปครับ สู้ๆสำหรับมื้อนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม
แมนยู แมนยู เด็กผีไทยอีสาน Channel ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้อง